เออมุมนี้ตั้งแต่แรกก็จบเรื่องละ
จะหมดแล้ว
ถึงแล้วเนี่ย กิฟยาดา
เขาให้เขียนกิฟอย่างเดียวกิฟยาดาว
ไม่รู้เขียนไปแล้วครับ
เขียนไว้เหอะเขาไม่ว่าหรอก
วาย
เนททำอะไรเขาก็ไม่ว่าหรอก
พี่พิน สองเล่ม
คนนั้นเขาได้ไปหรือยังอ่ะ
ฟ้าใสเหรอคะ
น้ำใสค่ะ
วันนี้พี่อ้อยไม่มานี่เนาะ
แว่น
โอ้ย เรียกแว่นละ ใส่ลงมาเลยอะเห็นไหมล่ะ ไว้ตรงนั้นแหละ มุมนี้ดูสวยอ่ะ
มุมก้มดูดี
เนาะ
มุมไหนก็ดูดี
ถ้าไม่ดูล่ะ
ดีกว่า
เห็นไหมแฟนคลับเนทเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาเขินกัน
ลมหนาวมาแล้ว อยู่ SCB แถวเมเจอร์
แบ็ค
บ็อกสเปซ
จ้ะ
ใช่ เปิดแล้วมีกับข้าว มีเครื่องดื่ม
มีแต่อาหารดิบๆเนี่ย
อะไรนะ เจอ เดี๋ยวได้เข้าในทวิตเนน่าจะเข้าแหละ วันที่เท่าไหร่วะ ปีหน้าน่าจะแกน พี่ฟ้ารังสิตใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กินฟรีไหม
บอกด้วยว่าให้ใส่กระโปรงมาด้วยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวพี่
ตารับแบบนี้หน่อย
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้คืออะไรเนี่ย
มี แล้วก็มีอีกสองมีอีกสี่ห้าเล่ม
เชิญมา
อีกสี่ห้าเล่มก็เซ็นแต่รายชื่ออย่างเดียวเซ็นแต่
พอมาก
พี่เต้นี่คือ
เขาเล่นสดเหรอ หรือเปิดเพลง
ไม่ใช่เปิดเพลง
ที่ลอตเต้เวิลด์นะนั่นน่ะ
เพลงของพี่เนี่ยเวอะ
พี่เท่าไหร่ตอนนี้เซ็นหมดแล้วนะ
หมดหรือยังเนี่ย
ถ้าหมดแล้วก็แต่ลายเซ็นเนสอย่างเดียว
เพราะว่าเอามาจากโรงเรียนหมดแล้ว
ในนั้นมีไหม
ไม่มี
ไม่มีแล้วใช่ไหม
มีซอง อ๋อมีก็ได้ ไม่มีหรอ
ที่จำไม่ได้เลย
มีเอาไว้ก่อนมันพูดอะไร
เอาอะไรจ๊ะ
นี่แหละแล้วเนี้ยก็เซ็นเลย
จะหมดแล้ว
พี่เขาไม่กลับบ้านกันเหรอ
เขาชิว
ไม่เดี๋ยวเซ็นอะไร
พี่ซูซี่เหรอ
พี่ซูซี่ Triple S
ใช่ พี่ซี่
เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย finish แล้วล่ะ
ยังมีอีก
เซ็นเผื่อไว้ชื่ออะไรประดาวอีกอันหนึ่งอ่ะที่ได้มา
ใครวะ
ที่อยู่ยะลา
อินทิราเหรอ
อ๋อเอาบอกเนทไม่รู้จำไม่ได้
เพิ่งส่งมาให้อ่ะ
หรอ
ที่เพิ่งส่งมาเมื่อกี้
ใช่ประดาว
หรอ
เย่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 
เขาชื่อเขาใช้ประดาวอ่ะ
เพลงพี่เวอ่ะ
อ๋อเอานี่เป็นพี่เว
ใช่
ที่เวเดอะบอยเวเหรอ ใช่ไหม
เวไทเทเนียมอ่ะ
เออเดอะบอยเว
ไปไป
มีชื่อไหมอ่ะอ่ะจะบอกเนมก่อน
ฟีระดาวเนี่ย
อ๋อ
มีไหนที่ไม่มีชื่อมั่งไง
ใครอีกอ่ะ
หมดละเฟงแต่ชื่อ
บอกมาดิชื่ออะไร
ทูใครนี่
ก็เฟงแต่ชื่อ
เนทว่าเดี๋ยวเนทว่าดอกกุหลาบให้
ตามซื้อดิ
ตาล เขียนให้ตาล
ก็ได้ค่ะ จากใจ
ทำเสียงอ่อนๆด้วย
ยายตัวลาย
ช้างม้าช้างม้า
อะไรนะ
ช้างม้า
นี่แต่ต้องจ่ายเงินเลยปะ
ใช่ไปดิ
เอ้าทำไมจ่ายทัวร์
เอาอะไรใครอ่ะ
จ่ายพี่เพชรดิ
โอนเข้าให้พีดอ่ะ
เออจ่ายให้เนทก็ได้มา
แต่ไม่มีบัญชีพี่พี
ไม่เป็นไรให้เขาไปซื้อกัน
อ่ะ
อยากให้เน็ต
เอา ขอบคุณค่ะ
ให้เขาไปซื้อกัน
มามามาดอน
เขาไหนวะ
อ่ะมอบของให้เนทไหมคะมอบเลยค่ะ
เอานี่ไง
ให้ใครเนี่ย
มอบเลยเร็วไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน
เอาเมเร็วดิเม
เอายังไง
อุ้ย
พี่นิก
สตอ
เดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เอาฟรีเลยเด้อ
พี่ซื้อมันให้
ทำไมอ่ะไม่รู้ทำไมอ่ะพี่เอก
เอาฟรีเลย มันถือลงมา ปูตาล
อ๋อก็เลยตีเนียน
ไม่น่า
เออดีแล้ว
ใช่
อุ้ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนอะไรเอาอะไร
หนีว่ะ
เอาสิเอาสิแม่ก็เอา
ตา
เนทเขากลัว
เอาทำไมกวนเนี่ยน่ะ
สวยจัง
ตรงเนี้ย
เอามือถือวางไว้เลย
ถ่ายคู่ไหมคะ
Happy New Year
ขอบคุณนะคะ มาสิมาถ่ายเร็ว
มันชอบมันคอ
อ๋อแน่ อ๋อแน่
แต่จะ
อ๋อแน่นี่เองอ๋อแน่นี่เอง
ถ้าเดินกลับไปวันนี้
กล้องไหนอ่ะ
แน่นี่เอง
หน้าไม่ มาแน่เลย
เออ
ส่งไปรษณีย์ไปไง
เอาบอกแม่ไปว่า
อะไรนี่นั่นไง
มหาลัย
ได้
ไม่ได้บอกแม่
เขียนของเขียนให้ตามไปแล้วเหรอ
ชูตา ไม่น่าเลยชูใครอ่ะ
แมวห้ามมายุ่ง
แมว
ถ่ายด้วย
ถ่ายด้วยเชิญค่ะ
ถ่ายด้วย
มาเลยนะ มีดีม
เราต้องยืนบังด้วยหรือเปล่า
จากกันไปสักตั้งนาน แต่เธอไม่ใจ
แม่มันจะ แม่มันจะ
เขินแล้วจะได้อย่างเงี้ย
มันจะแง่วตายก่อนถึง
งั้นเราเขินบ้างวันหลัง
เออ
เกลียดท่า แล้วบอก
ครบยังครบยัง ครบยัง
เอาอีกไหมเอาอีกไหมถ่ายมาเมย์มามา
เมย์ ไม่ถ่ายแล้วมั้ง
เขินแล้วเนาะ
เมย์เยอะแล้วนะ เมย์เขาไม่เขินเล่า
เออชินแล้วเห็นว่า
ยังมองอยู่ทางนู้น
อย่ามองหน้าสิ เมย์เจอหน้าศพเลยแล้วไม่น่าเขินแล้ว
ใกล้ๆหน่อย
แมวน่ารัก
ใกล้ๆหน่อย
อย่ากินมันนะ
เดี๋ยว
เอาเน็ตมองเน็ตมองเน็ตมองไหม
เมย์
เนี่ยขนมันสาบ
นี่จะถอยจน ชิดนู่นแล้วนะเดี๋ยวมันขึ้นมาอีก
พี่บีชอบแมวใช่ไหม
แล้วก็ถอยไปอีก
เดินขึ้นมาเลย
บ้านก็ถอยจากแมว เยอะเลย
เลื่อนไปเลยพี่ไอพี่ไอทำไมอ่ะ
ทำคลอดแมวด้วย
พี่บีที่เป็นทุกอย่าง
เราเป็นเมียไหมล่ะ
ทำ
ยังไม่ได้เป็นอย่างเดียวเนี่ย
เราเป็นเมียไหมล่ะ
เอ๊ะไม่ถ่ายเหรอ
เดี๋ยวก็ไปถ่ายดิ
นี่ไงคนนี้ไง เออมันใช่เหรอถ่ายเปล่า ไม่ถ่ายเหรอ พี่มีถ่ายไหม
ไม่
พี่ถ่ายไหม
ไม่
พี่ถ่ายไหม เห็นไหมติดกันหมดแล้วน่ะ
มือเย็นมาก
ยืนแอบดีกว่า
เนี่ยจะมองหน้า
เดี๋ยว
พี่ชายถ่ายไหม
มันใช่เหรอ
ก็ได้
วันเสาร์จะถ่ายวันเสาร์จะถ่าย
โอเคโอเควันเสาร์ชุดสวย
แล้วเนทอ่ะ
เนทไม่สวยฮะ
แล้วแต่ สวยก็ได้ไม่สวยก็ได้แต่ชุดสวยก็น่าจะทำให้ในสวยไปด้วยนิดนึง
อืม
โอ้ยแต่เนทก็สวยในใจแล้วนะ
อืม ได้ละได้ละ เล่นกันบ่อยๆเดี๋ยวก็ชิน
เนทชอบอย่างเงี้ย
เนี่ยต้องพูดอย่างนี้นะเนทชอบ
ใคร เห็นเขาพูดอะไรปะ
ต้องใกล้ขนาด
สมการรอคอย
เออ
นานคุยอะไรไม่ได้ยิน
ชอบ
สมการอะ
รอคอย
เนท
อะไร
ตกภาษาไทย
คืออะไรสมการ
เป็นมุกปะ
ปากแดง
เดี๋ยว แน่ใจว่าเป็นมุกเหรอ
เฮ้ยมุกใครจะอ่านผิด
หรอ
ตาใสมากเลย
เอาวันนี้ปากไม่แดง
แนท ลายนะ กี่โมงวะเนี่ย
คราวเนี้ย
โอ้ย 4:30แล้ว
ทำไมอ่ะ
ปะ
ก็ได้มา
ครบแล้วเนาะ
วันนี้ไงพี่นิก
อะไรเหรอ
เล่นกันน่ะ
สวัสดีปีใหม่เปล่าให้เลย
ให้เซ็นเหรอ ให้ได้เหรอ
เออ
จริงเหรอ ค่ะ
ส
คืออะไรเหรอ
วัสดีวันปีใหม่พา
อันนี้ผ้าพันคอ
ของขวัญให้เนสนะ
ผ้าพันคอเหรอ
ผ้าพันคอกับอันนั้นเป็นไอ้ผ้าที่คลุม
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่มี
เป็นหมวกอ่ะ
เฮ้ยจริงวะเนี่ย
หมวกหมีเหรอ
อันนี้เป็นกวาง มีลิง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แกะมาก่อน
สวมหัวให้หน่อย
ตกใจไหม
อ๋อมันเป็นผ้าห่ม
คิ้วจะมากเลย
นี่กวางเหรอ
นี่ไงมันมีหูไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันกวางนะพี่ก็มองว่าเป็นกวาง
เออน่ารักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเข่ามันไปหน่อย
เอาขาวขึ้นไปข้างหลัง
มันมองไม่เห็น
มาจากโรงงานอย่างเงี้ยแหละ
เนี่ยยูหายไปไหนอ่ะ
แม่เก็บในตู้อ่ะ
เขาอยู่ข้างหน้าถูกแล้วเนาะเขาน่ะ
ไม่จริงๆมันต้องตั้งอ่ะ
อ้าวมันไม่ตั้ง
มันจะตั้งยังไงวะ
ก็มันไม่ตั้งอ่ะ
เอาแล้วทางนี้มันไม่มีอันเนี้ย
มันไม่มันพับอยู่ไง
มันพับอยู่ไง
ฮ่า
อ่ะให้แม่ไปดูก่อนเหรอ
เดี๋ยวว่าไม่ครัวนะ
ได้แล้ว
แม่นี่แม่ครัว
ไม่ครัวไม่ครัว
น่ารักอ่ะ
คิ้ว
มันกลิ่นมันไอ้นี่ไง
กินโรงงานโอ้โหพี่สายได้แน่ๆเลย
ต้องตามแบบอย่างเงี้ย
มันกลิ่นโรงงานอ่ะ
ไม่เอานะพี่สาย
คงมีแต่ในนิยาย
รักฉันรักแค่ไหน
เธอไปครอง
เสียง
ขำเสียงอ่ะไม่มีอะไรเลย
เรื่องรอยเอฟเฟกต์มากเลย เนฟบอกฉันห่างหายจากเสียงนี้มัน
ก็ต้องมาถ่ายคู่กัน
เสียงหัวเราะแบบ
พี่ขำ
เสียงหัวเราะมันเป็นแบบว่าต่อเนื่องอ่ะ
เนี่ย เดี๋ยว เสียงเหมือนการ์ตูนบักบันนี่อ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
แล้วยืนต่อแถวกันแล้วหัวเราะต่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปกติพี่หนูถ่ายรูปได้นะ พี่หนูมือสั่นเลยอ่ะ
น้องเดียเนส มันเป็นผ้าห่มคลุมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ๋อ
อยากไปคุมจังเลยวันที่กาญจนะอะ
ก็ไปนอนดิ
ซักดิ
เอ้ยไม่ทันมั่ง
เอาไปปาก
ตอนแรกนึกว่า
ไปจ้างเขาซักอะไม่ได้เหรอ
มันกลิ่นโรงงานอ่ะกลิ่นเขาเรียก
วันหนึ่งได้ปะ
เอาไปซักแห้งบอกเขาขอวันที่30
จ้างเขาซักอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเนเนสะบัดผมใหม่อะ
ทำไมต้อง
สะบัดผม
เก็บกระจายไม่ถ้าจ้างเขาซักในกลัวขนหลุด
พี่ชอบ
เอ้าหลุดเขามีวิธี
มันมีซักแห้งนี่
อ๋อแล้วมันการพับเห็นไหม
ชอบขยำขยำอ่ะ
เมื่อกี้เขาพับมาดีดีเนาะ เฮ้ยเป็นผ้าขนหนูได้เลยอะ
อืม
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย
เออได้ได้อยู่
เฮ้ย
โชว์
เดีย
ใครคะ
แต่ใน อะไรคะ เฮ้ยพี่เมา พี่เมา
อะไรนะ
พี่เมา
เขาจะฉี่ใส่ปฏิทินอ่ะ
มีเมา
พี่เมา
ไม่มันอยากรู้
ระวังฉี่แมว เดี๋ยวตาจับแล้วเคลี้ยงเขา
ก็เขาจะมาจะแง้มปฏิทินไหนแมวน้อย
หนีเลย
ไปนู่นไป
แล้ว
เขาอะชอบตาลน้องแมวเนี่ย น้องแมวเนี่ย
แต่ฉันน่ะ
แต่ฉันไม่กลัวเอออย่างนี้นะ
แต่ฉันน่ะกลัวตา
ฉันจะไม่มาให้เธอกลัวแล้ว
ใคร
เขาเลยนะไม่ต้องให้ใครฟังนะ
เขาก็ไม่ให้ฟัง
เอา
เขาลงทวิตเหรอวะ
เออ
อุ้ยอายว่ะ
ติดแท็กเลยอ่ะ
เออเหมียวไปไหนแล้วอะพูดได้เป็นสิเน
เออต้องพูดให้เป็นได้นะคะ
นี่คุยภาษาอังกฤษกับ
กับใครคะ
คุณเชอร์ เพราะว่าต่อไปนี้จะคุยภาษาอังกฤษกัน
ดีค่ะจะได้พัฒนา
คาราโอเกะเปล่า
No
คาราโอเกะ
คาราโอเกะ
แล้ว
ภาษาอังกฤษ
วันนี้ไปไหนหรออย่างเงี้ย
ภาษาอังกฤษ เอ้ยไม่ใช่ภาษาคาราโอเกะ ไม่ใช่ภาษาคาราโอเกะ
โอ้ยเหมียว
ทำลายอยู่เงี้ย
ทำลายไหม
เออ
เป็นลายไม้
ทำลายไหม
ไม่เป็นไร
เกลียดมากอะพวกเขียนภาษาไทยเป็นภาษาคาราโอเกะเนี่ย กูอ่านไม่รู้เรื่อง
คนบ่อย
เหมียวมันถูกมาก
จะเรียกว่าคนบ่อยเรียกว่าคนใช้แต่
เฮ้ยเอา
ถือหมดไหมอ่ะ
มีรูปอยู่
เอออย่าลืม แจกัน
เจอกัน
Saturday
มึงพูดในรถก็ได้
See you on
Saturday
Saturday.
สวย
Hope to see you นะ
ใครอ่ะ ครู
Everybody.
นี่นี่บอก everybody
ต้องมองตาด้วยไล่ไป
บ๊ายบายบ๊ายนะ
บาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เนให้พรตาหน่อยสิ
เฮ้ยนี่ของอ๋อเหมือนกันเหรอ
ตาโชคดีหน่อย
ไม่ใช่พระ
เหมือนกันเหมือนกัน
บ๊ายบายขอบคุณนะคะ Thank you ค่ะ
อย่าระวังนะมันมีน้ำสลัดอยู่
นี่ค่ะ
ปั่นเอง
อ๋อนั่นนั่นนั่นแหละ
เรียบร้อยแล้ว
ไม่มันเป็นบล็อกอยู่ไม่เป็นไร
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย ตั้งชื่อเป็นแก๊งสามชาติเลยนะ
เนสลองสะบัดผมดิ
เออสะบัดสะบัด
ไม่เอา
ไม่พี่อยากฟังเสียง sound effect
ไม่เอา
เซ็กซี่เซ็กซี่อ่ะเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
สะบัดเร็ว
สวัสดีแล้วเหรอไม่ได้สวัสดีเลย
สะบัดนั่นเร็ว ชอบพี่ชอบเสียง sound effect
อันนี้ก็บ้าจี้กันจริงๆบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะทุกคนสวัสดีนะ จ้า
เดี๋ยวฟันหนึ่งนะ
บ๊ายบาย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 กลับบ้านดีๆนะ
เนปิดประตูสนิทเปล่า